ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับสวัสดีวันศุกร์นะครับที่ 17 เดือน 3 2566 นะครับผมวันนี้แอดมินมีราคาทุเรียนมาแจ้งให้กับพ่อพี่น้องนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามนะครับวันนี้เริ่มกันไปเลยนะครับไปที่พวงมณีก็แล้วกันนะครับราคาเยอะหน่อย AB 230 นะครับเกรด C 150 นะครับผมแล้วก็มี ABC 220 ถึง 230 นะครับตรงนี้เยอะเยอะราคารับซื้อเยอะนะครับส่วนกระดุม ABC 200 นะครับ AB ก็ 210 220 225 นะครับก็ตามเนี้ยนะครับเกรด C 150 เกรด D 90 นะครับผมราคาที่รับซื้อที่เยอะที่สุดในวันนี้นะครับส่วนชะนีวันนี้ AB 190 ครับเกรด C ก็ 140 ถึง 150 นะครับ ABC 170 นะครับผมแล้วก็นกกระจิบนะครับ AB 210 บาทส่วนนวลทองจันทร์ AB 250 นะครับเกรด C อยู่ที่ 200 นะครับส่วน ABC เนี่ย240 นะครับ AB 250 ABC 240 นะครับนี่คือนวลทองจันทร์ส่วนมูซันคิงนะครับผม AB 320 นะครับเกรด C ก็ 200 นะครับส่วนเกรด D เนี่ย 120 ครับABC 300 นะครับผมมูซันคิงก้านยาวนะครับ AB 200 เกรด C 150 ABC 190 นะครับต่อกันที่หมอนทองวันนี้ AB เนี่ยเห็นอยู่ที่ 240 นะครับเยอะราคานี้นะครับส่วนเกรด C ก็อยู่ที่ 170 นะครับ ABC 230 ครับวันนี้นะครับนี่คือราคารับซื้อที่ภาคตะวันออกนะครับเป็นราคาที่รับซื้อเยอะที่สุดนะครับทีมงานพี่น้องก็สืบมานะครับมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทราบกันนะครับเผื่อเป็นแนวทางที่ดีให้กับทุกท่านนะครับช่วงนี้ก็ทำราคาให้กับพ่อแม่พี่น้องวนไปไม่ได้ลงคลิป2วันนะครับมาดูราคาก็เปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับผมก็นำมาอัปเดตให้นะครับหากมีข้อผิดพลาดก็จะแก้ไขในช่องทางของคอมเมนต์นะครับหรือใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามานะครับติดต่อผมได้ที่ 0907929660 นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกท่านสวัสดีครับค้าขายร่ำรวยครับ